YinWar วันนี้มาร่วมงาน Ysplash เตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
ก็เพลงครับ
มันใช่
ขอยาวกว่านี้นิดนึง
เตรียมเพลงเตรียมมาสนุกกับทุกคนครับผม
ก็เตรียมมีเตรียมโชว์มีเขาเรียกว่าอะไรมี run โชว์กันอยู่บ้างครับผมแต่
ครับ
เตรียม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพลงที่ฟรีฮะก็ต้องเสียลิขสิทธิ์ <laughs> สักเท่าไหร่
สำคัญตรงนี้ใช่ป่ะ
กี่เพลงอ่ะ
ฮะ
อ่ะต้องถามว่าเตรียมเปียกหรือเปล่า
ฮะ
เตรียมเปียกหรือเปล่า
ชุดเตรียมเปียกหรือเปล่า
โห
เอาจริงไม่ได้เผื่อเปียกนะผมมันคิดภาพด้วยว่า
ใช่
เป็นสวนน้ำเฉยๆที่อยู่รอบๆแล้วเป็นเวทีแล้วก็อาที่แห้งสรุปเป็นเล่นในสระน้ำเลยนะฮะ
ครับผม เพิ่งไปเห็นภาพตอนประมาณ มาถึงตรงเนี้ยแล้วอะแล้วก็เลยเอ้ยเราดูบรรยากาศงานซะหน่อย
ก่อนมาใช่มาถึงที่จอดรถแล้ว
ตรงสระแล้วตรงเวทีติดขอบสระเลยนะ
ภาพในหัวอาสระน้ำแค่นี้มั้งคงแบบอ๋อ150 เซนนะฮะ
เออ
เพลงเผื่อแฟนๆเต้นนี่นึกภาพคนลื่นแล้วจมน้ำเลย
เออ
แบบโดดแล้วไถ
แล้วถ้าเราจะลงไหมน้ำวันนี้จะลงไหม
โห
เขาเปียกกันทุกคนเลยนะที่มา
จริงเหรอ
เออ
เอาดูก่อนดูก่อนดูมูดดูใดๆฮะ
เดี๋ยวกินพารากันไว้เลยฮะตอนนี้
ถ้าเป็นแฟนเรียกร้องล่ะ
อยากเห็นเปียกอยากเห็น
ก็ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป
เดี๋ยวค่อยว่าตาม feel ตอนนั้นฮะ
หน้างานแล้วกัน
แล้วทำไมเราดูปลง
แต่ผมว่าแฟนๆน่าจะอืดแล้วแหละฮะลงไปตั้งแต่คู่แรก
เขาอาจจะเปื่อยกันอยู่ตอนนี้เลย
น่าจะยุ่ยกันแล้วฮะ
บวมแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยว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 
ไปกันใหญ่อะแล้วก่อนเพลงเราเตรียมมาเนี่ยคือมันแค่ไหน
เป็นเพลงเศร้าทั้งหมด ช้าแบบเนิบ
ใช่
วอ
ขอร้อง
ขอได้ฉีกเหรอ
ขอร้องได้ไหม
ๆไม่ก็มีสนุกแหละครับเพราะว่าบรรยากาศมันสนุกแล้วก็เตรียมเพลงมาให้พร้อมสนุกกับแฟนๆ แน่นอนฮะ
ก็มีเล่นกับ band สดมันก็จะสนุกขึ้นมันก็ได้ feel มากขึ้นครับผม
มีเซอร์ไพรส์อะไรไหมเอ่ย
เซอร์ไพรส์เหรอ เรียกว่าใช่ไหมอาจจะใช่รอดูรอดู
ได้ครับ
มีเราคิดไว้แล้วแต่ไม่รู้แฟนๆจะฮะไหม
อ้า
รอดูฮะ
วแสดงว่ามีแน่ๆอาจจะ
ครับ อาจจะมีฮะหรืออาจจะไม่มี
หรืออาจจะไม่มีนั่นแหละคือเซอร์ไพรส์
เออเรากี่เพลงคะเนี่ยสรุปว่าเราเตรียมมากี่เพลง
ก็เยอะเยอะครับเยอะ
<laughs> ใช่ก็เยอะ
เยอะเยอะเยอะเกินห้า
เรียก เกิน5 เพลงอ่าเรียกว่าคือคืนนี้กลับไปก็คือนอนหลับสบายเลย
อืม
ก็คือหกเพลงอะ
อ่าหลับสบายอยู่แล้วแฟนๆน่าหลับสบายอยู่ในน้ำนานละ
อ่ะชวนดีกว่าค่ะเพราะว่าอาจจะมีบางคนรอดูเราอยู่ชวนว่าเดี๋ยวให้มาติดตามไลฟ์เราด้วยแล้วก็ยังมีบัตรอยู่ด้วยตอนนี้
อ๋อเรายังมีบัตรอยู่เหรอ
โห
ซื้อได้อยู่ยังซื้อได้
มาตอนนี้
ยังซื้อได้อยู่เหรอครับ
ยังทันเหรอฮะ
อ่าทาน
ทานมาดูคุณสองคนเออ
อ้าวก็สำหรับใครที่มาตอนนี้ทันนะครับก็มาสนุกกันได้นะฮะส่วนในไลฟ์ก็
เตรียมเตรียมสนุกกันนะครับ
มาสนุกเกาะหน้าจอไปฮะ ถ้าใครอยากไม่ได้ feel ก็เตรียมน้ำไว้ขวดหนึ่งเทเฮ้ยเปียกเหมือนกัน
อยู่ว่าเนาะ อยู่ว่าเนาะ
เออนี่คือแนะนำ
เป็น
เปียกได้เลย
แฟนๆอ่
แนะนำหรือเล่นในอ่างน้ำก็ได้ฮะ
อ่า
ครับ
ดูไลฟ์ไปแล้ว
า
ดูไลฟ์ไป
ก็
ได้ครับผม
ก็ถือว่าร่วมบรรยากาศด้วยกันครับผม
ได้เลยฮะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะงั้นถามถึงไอ้นี่หน่อย ได้ข่าวว่าเพิ่งไปลอยกระทงเชียงใหม่กันมา
โอ้โหครับ
โอ้ยเชียงใหม่หวานเจี๊ยบมันยังไง
เป็นยังไงบ้าง
ก็บรรยากาศก็
เชียงใหม่เป็นยังไงบ้าง
คึกคืนอ่ะคนยัวเยี้ยมากฮะเยอะ
คนเยอะ
เยอะคนเยอะ
คนหรือมดครับนะ
คนเขาแบบว่าไปเที่ยวกันเยอะมีชาวต่างชาติไปเยอะมาก
อ่ะแล้วเราล่ะคะ
แล้วว่า
เรา สองคนเป็นยังไงบ้างที่ไปลอยกระทง
เราก็ไปดูบรรยากาศ
เดี๋ยวก็ไปกับทีมเรานั่นแหละก็มีหลายๆคนใช
เฉยๆ ไปกับทีม แล้วก็ได้โอกาสขึ้นดอยไปด้วยฮะ
่
สนุกไหมคะ
ก็
มันก็ มันก็
แล้วทำไมคิดนาน
ทำไมเออทำไมมาแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
สนุกไหมมันก็สนุกแต่ว่า
มันเป็นธรรมเนียมที่ เป็นของคนไทยที่ดูจะเข้าถึงยากแต่เฮ้ยดูจะเข้าถึงง่ายแต่มันยากนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
จะไปลอยกระทงรถติดก็นั่งพยายามไปเรียกรถไปไหมพี่ก็ต้องไม่ได้ไม่ได้เหมา400เฮ้ยแพงไปเปล่าก็ต้องต่อราคากว่าจะได้ไปถึงหน้ากระทงอีก
ครับ
อย่าดูเข้าถึงยากฮะ
ผมป่วยฮะผมก็เลย
บอกว่า
รู้สึกว่ามันทรมานชีวิต
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเทศกาลอื่นต่อไป
ครับผม
อ่าฮะอ่าเรา
อะไรนะ
เรื่องอาการป่วยของวอ
เป็น
เป็นยังไงบ้าง
พี่ว่าเปิดป่วยไปอะไรคะ
ยังไม่หายเลยฮะตอนนี้
เป็นอะไรเอ่ย
เสียงก็น่าจะเป็นโควิดครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่
สวัสดีจ้า
ไม่ใช่
อ่ะสบายใจละนะสบายใจละไม
ภูมิแพ้ สบายใจแล้วไม่ต้องตรวจกันแล้ว
ตัดจบเลยตัดจบเลย
่ต้องไปตรวจลุ้นกันไงคือเป็นอะไรครับเนี่ย
เอาดีๆเอาดี
ภูมิแพ้แล้วบวกกับน่าจะเป็นไข้เป็นหวัดด้วยครับแล้วช่วงนี้มันแบบน่าจะฝุ่นเยอะผมก็เลยป่วยมานานมากตอนนี้แบบเรื้อรังไม่หายสักทีฮะ
ๆมันเป็นอะไรที่แบบหนักๆสำหรับเราอะค่ะ
อะไรนะครับ
มันเป็นอะไรหนักๆสำหรับเรามากที่สุดช่วง
ผมอะภูมิแพ้คือผมไม่ได้เป็นภูมิแพ้มานานมากนะแล้วมันเป็นช่วงนี้แล้วเราทำงานตลอด
พักผ่อนน้อยด้วย
ใช่แล้ว น่าจะใช่ด้วยครับ
อืม
แล้วแบบมันไม่หายสักทีตอนนี้ก็ยังพูดติดจมูกไม่รู้ร้องไปแล้วก็จะติดจมูกเหมือนกันนะ
เฮ้ยเสียงขึ้นจมูกอาจจะเซ็กซี่ก็ได้นะ
มาเว
อาจจะเป็นได้ฮะ
วงแคลช
โอ้
เนอเนออย่างเงี้ย
เออ
นั่นแหละครับตามเนื้อผ้าครับวันนี้
แล้วเราดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
นั่นน่ะสิครับผมก็อยากรู้เคล็ดลับเหมือนกัน
อ่ะคือจะให้พี่บอกหรือยังไง
ก็พยายามดูไปครับพยายามแบบกินตอนนี้ก็กินยากินอะไรกินวิตามินอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อร่างกายเราจะกลับมาฟื้นฟูได้เร็วขึ้น
ช่วยดูแลอะไรยังไงบ้างไหมยี
อะไรนะฮะช่วยดูแลเขายังไง
ช่วยดูแลพี่วอยังไงบ้าง
ก็มี
ทำไมเราแข็งแรงอยู่คนเดียวเนี่ยคะ
เอ้ยผมก็ไม่ได้แข็งแรงอย่างที่เห็นนะ พรุ่งนี้ยังไปกายภาพบำบัดอยู่เลย พูดจริงนะ
จริงเหรอ
จริงๆก็ได้ยาหมอแหละเขากว่าจะยอมไปหาหมอก็ต้องรอตัวเองไม่ไหวก่อนอะไรเงี้ยซึ่งไปหาหมอก็ฟรีนะประกันก็ทำแบบไม่ยอมไปมัน
เอาดื้อ ดื้อเหรอพี่วอดื้อ
ก็ดื้อ
ผมว่า ไม่ค่อยเชื่อหมอแล้วเลย
เราเชื่อใคร
ไม่คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับคือพอผมเข้าไปอะแล้วมันรออะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ย พอเขาวิเคราะห์วินิจฉัยก็ได้ยาตัวเดียวกันกับที่เรากิน หมอถามว่ามียาตัวนี้ยังผมก็มีแล้วครับมีแล้วมี
ว่าไงอ่ะ มันว่าไงอะ
แล้ว
เอา
แล้วมีแล้ว
สรุปได้ยากลับมาไหมได้ยากลับมา
มีแล้ว
ใช่
ได้แต่ว่า
ก็แก้ภูมิแพ้ลดน้ำมูกก็มีแล้วก็
ซึ่งเรารู้สึกว่าคือจริงๆอ่ะเราก็รู้แล้วแหละว่าเราจะต้องกินยาอะไร
ใช่มันประมาณนั้นคือใช่ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ป่วยหนักๆจริงๆเราก็ไม่อยากไป
อ่า
รบกวนการแพทย์เพราะว่าเขาคน
<laughs>
เหมือนกันแพทย์
ไม่เขาเหนื่อยอยู่แล้วมีคนที่แบบเจ็บหนักแล้วเราต้องไปต่อคิวอะไรอย่างเงี้ย
ฉันอยากให้เธอดูหน้าหยิ่นมาก <laughs> ตอนที่บอกว่ารบกวนการแพทย์
รบกวนการแพทย์ยินทำได้พี่บอล
อะไรนะ
จ่ายเงินจ่ายเงิน
เอ
เราจ่ายเงิน
อแต่เขาต้องดูแลเราใดๆ แล้วถ้าไม่ไปหาหมอแล้วจะดีขึ้นไหมวอ
ดีขึ้นผมไม่ค่อยหาหมอ
หาหน่อย หาช่วยล่ะ
<laughs> โอเคอ่ะถามเรื่องบ้านนิดนึงละกันเออถามเรื่องบ้านนิดนึงละกันเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ เอาครับผม ตอนนี้เหรอฮะ
แฟนๆถามว่าจะได้เห็นบ้านพี่วอบ้างไหม เขาเห็นแต่บ้านคนนี้
อ๋อ
แล้วบ้านพี่วอล่ะ
ตอนนี้
มีแผนจะเปิดบ้านให้แบบแฟนๆได้เห็นบ้างไหมคะ
อุ๊ยอีกสักพักหนึ่งเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็แบบตรวจเช็ค QC ว่ามันเรียบร้อยหรือยังครับแล้วก็ยังไม่ได้ built in อะไรเลยครับน่าจะเห็นได้ประมาณช่วง built in นะครับ
อ๋อแสดงว่าเปิดใช่ไหมแสดงว่าถ้าพร้อมแล้วก็คือแฟนๆน่าจะได้เห็น
เลยอย่างงี้มั้ย
แบบให้คนเข้าไปเลยเหรอ
อันนั้นก็เกินไป ชวนพี่ไหมล่ะอ่ะ
ฮะ
ก็
พี่ไปทำข่าว
อ่า
เป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เออ
อ๋อ
ถือว่าชวน
แล้วนะ
ยังไงดี
ก็เก็บค่าเข้าคนละพัน อย่างน้อยก็ได้ธุรกิจ
ดูร้อนเงินนะหญิง
<laughs>
เออ อ่ะแล้วแผนปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสของเราสองคนมีอะไรบ้างไหมเอ่ย
เราคุยไว้ว่าน่าจะทำงานนะฮะ
ทำงานนะ
ทำงานช่วงเป็นช่วงที่ก็ได้เจอผู้คนแหละผู้คนก็ออกมาเที่ยวไงส่วนเราก็เป็นจุดให้ทุกคนมาเที่ยวไหม
ครับ
อ่าแสดงว่ามีอีเวนต์ใช่ไหม
เอ อ ไม่รู้ครับไม่รู้เขา เอาเราเปล่าแต่ว่าเราอยากทำงานเราอยากทำงานใช่
ครับ
แล้วมีแผนแบบว่าเป็นแบบไปเที่ยวหรืออะไรบ้างไหมเออ
พักผ่อนไปเที่ยวไหมคะ
น่าจะช่วงหลังแบบ31กับ1อะไรเงี้ยเพราะช่วงนั้นคนน่าจะไปเที่ยวกันเยอะครับแล้วรถมันน่าจะติดหรือว่าอะไรเงี้ย
ช่วงแบบ อ๋อเราก็คือจะหลีกเลี่ยงหน่อย
ใช่
แต่ว่ามีแผนแน่นอนว่าอาจจะไปพักผ่อน
ใช่
ครับผม
ถ้ามีวันลงก็น่าจะไป
เชียงใหม่
เชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอฮะ
เราสองคู่นี้ดูไปเชียงใหม่บ่อยมากนะ
อ่ะน้องยังไม่ได้บอกว่าจะไปแต่อาจจะคิดอยู่
ยังรอดูก่อนรอดู
โอเคโอเค
คนวางแพลน
พี่ถามเรื่องนี้หน่อย บัตร คอนเสิร์ตเราสองคน
ขาย
นะ
เตรียมพร้อมยังไงบ้างเออ
เมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่เออ
เตรียมพร้อมยังไงบ้างก็น่าจะขายช่วงน่าจะเดือนต้นเดือนธันวามั้งครับ
วันที่สองมาเนี่ยเขาลงไว้แล้วส่วนโชว์ก็
ใช่ครับ ก็มีคุยแผนไว้ว่าจะได้อยากได้ mood ประมาณไหนเพลงประมาณไหนตอนนี้ก็เลือกแล้วก็นั่นแหละครับวางแผน
เรารีบเราคิดว่าโซเอาแน่นอน
เรารีบเรา แต่มันโซเอาอยู่แล้ว
คิดว่าโซเอาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เอาละ
เดี๋ยวค่อยตัดอันนั้น
เออ
ไปแปะไปแปะ
ไปไว้วันที่สอง
เออเอาฝากเลยค่ะฝากถึงให้แฟนๆติดตามคู่เราพร้อมทั้งงานวันนี้ด้วย
อ่ะก็ฝากงานคอนเสิร์ตก่อนแล้วกันครับเอาคอนเสิร์ตนี้เลยก็ใครที่มีบัตรก็เดี๋ยวมาจอยกันครับส่วนใครที่ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเร่งตามเข้ามาได้ก็มาสนุกกันครับผมดูในไลฟ์กันได้เยอะๆนะครับแล้วก็งานคอนเสิร์ตคู่ยังไงฮะฝากหน่อย
ครับ ครับผม ก็ฝากงานคอนเสิร์ตคู่ของพวกเราด้วยนะครับก็จะจัดวันที่24ธันวาคมนี้ครับก็สนใจก็ล็อกวันเอาไว้เลยนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน
กดบัตรให้ทันแล้วอย่าไปโดนโกงฮะ
ครับผม มันก็ พยายามแล้วกันครับแต่มันก็จะมี
แล้วก็โดนทุกทีแหละแต่ก็ระวังไว้ฮะ
แน่นอนแหละ ครับระวังไว้ครับ
งานใหญ่แน่นะวิใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
อย่าอยู่ฮะอย่าอยู่ฮะ
อืม
อย่าอยู่วิ
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ